อ่าสวัสดีครับอาจารย์วันนี้เรา
สวัสดีครับ
มามาดูสวนอะไรนะสวนไผ่
วันนี้มาดูสวนไผ่ซางนวลนะอาจารย์ฮะ
ซางนวลเนาะ
ครับ
ซางนวลนี่ส่วนมากจะเอาไปในทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
อ่าส่วนมากก็เอาไปสับฟากครับ
สับฟากเนาะ
ฮะถ้า
สับฟากทำไม้เส้น
ฮะไปทำตะเกียบทำไม้เส้นฮะ
ทำพวกแคร่ได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
ได้เนาะ
ฮะ
อ๋ออันนี้เป็นสวนสวนไผ่เนาะอันนี้ก็เป็นทางทางขนขนส่งนะครับเนี่ย
ครับ ใช่ฮะตัวนี้เป็นขนส่งฮะ
ครับอันนี้
ลำเลียงไผ่ออก
อ่าเราไปดูกอไผ่ที่ว่าเราตัดบ้างก่อนอ๋อมีกอใกล้ๆนะครับไปดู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 หน่อมันหน่อเป็นยังไงหน้าตามัน
ฮะ ได้ครับอาจารย์ฮะ
อันนี้เขาเอารถด่วนไม่ใช่เนี่ย
อ่าน่า
เนี่ย
น่าจะ
อันนี้เป็นรถด่วนที่ว่าเนี่ยเนาะ
ฮะ
เอาเดี๋ยวเอาเอาเป็นคนเอาไปละรถด่วนเนาะ
ฮะ
อ่าโอ้อันนี้ลำนี้สูงประมาณสักกี่เมตรยี่สิบเมตรได้ป่ะอาจารย์
อ่าน่าจะถ้าถึงปลายก็น่าจะได้ฮะประมาณนั้นครับแต่ว่าใช้จริงๆก็ไม่น่าถึงฮะ
อ๋อ ครับ
ครับ
ครับไปดูใกล้ๆนะอันนี้ตัดตัดตัดสางแกไอ้ไม้แก่ออกอันนี้เหลือแต่ไม้อ่อนนะครับเนี่ย
ฮะ
ไม้อ่อนเราเราค่อยๆตัดปีหน้าใช่ป่ะครับ
เรากำลังออกครับ ฮะ
โอ้
ชุดนี้ชุดนี้เอาลำแก่ออกหมดเลยฮะอาจารย์ฮะ
นี่ครับ ครับอันนี้ลำแกะออกมาเลยเนาะ อ๋อนี่นะครับ อันนี้คือลำไผ่ซางนวลเดี๋ยวอันนี้มันมืดไปหน่อยอ๋อตรงนี้เห็นชัดเอ๊ะทำไมแป้งมันก็คล้ายๆกับไผ่ไผ่ไผ่ซางหมดเลยเนาะ
จริงๆเขาก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะซางหม่นก็น่าจะคัดมาจากซางนวลฮะ
เหรอ อ๋อ
ครับผม
ดูนะครับต้นโหโตสูงเลยเนาะ
ฮะ ครับ
อันนี้ลำนี้ขนาดสักสี่นิ้วได้ป่ะอาจารย์
สี่นิ้วได้ฮะอาจารย์ฮะ
สี่นิ้วเนาะ
ครับ
เอออันนี้คือหน้าตาของไผ่ซางนวลนะครับอันนี้ไม้แก่ไม่มีแล้วนะ
ครับ
มีแต่ไม้อ่อนเพราะว่าไม้แก่นี่ตัดสางเพื่อเอาไป ที่ว่าเอาไปทำพวกตะเกียบเนาะ
ฮะ
อ่าตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นอันนี้คือหน้าตาของหน่อนี่คล้ายๆกับไผ่ไผ่ซางหม่นป่ะอาจารย์หน่อมัน
เอ่อไม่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 คล้ายเท่าไหร่นะอาจารย์ฮะ
ไม่คล้ายเนาะ
ฮะสีข้างนอกจะคล้ายๆไผ่ป่าเลยฮะ
แดงจ๋าเลยเนาะ
ครับ
เหลืองๆป่ะเนี่ย
ฮะเหลืองแดงๆฮะปลายยอดเขาอะครับ
ครับ อ่าอันนี้ อ๋อ อันนี้ก็ลำเลียงในการที่ว่าจะรอส่งลูกค้าเนาะ
ครับ
อาจารย์ตัดไว้อันนี้ลำกองนี้ก็ประมาณสี่ห้าร้อยกองให้อันได้อยู่มั้งเนี่ยนี่ยังยังไม่ได้คัดนะ
ฮะได้ครับ ฮะ
เอามาเที่ยวป่าสวนสวนไผ่ที่ว่าจะตัดส่งไอ้ไม้พวกนี้จะลงไปลงทับเป็นทำทะเลเนาะ
ฮะ
ทำพวกนั่งร้านอย่างเงี้ยนะ เออ เนี่ยครับผมมีไซส์ประมาณสักสองนิ้วกว่าสามนิ้วสี่นิ้ว
ครับ
ส่วนมากจะเป็นไซส์สามนิ้วซะส่วนใหญ่อาจารย์เนาะ
ฮะใช่ครับ
ครับไม้พวกเนี้ยนะ
เดิมเดิมทีไม้ไม้ไม่เคยตัดนะอาจารย์ฮะ
ครับ
ครับพอไม่เคยตัดมันก็จะลำมันก็จะไม่โตฮะ
อืมใช่ใช่
ครับหลังจากนี้ไปก็ลำไหนที่ตัดแต่งกอไปแล้วก็น่าจะโตฮะอาจารย์ฮะ
ครับเพราะว่าไม้ไผ่ถ้าหาการตกแต่งสางกอเสร็จแล้วมันก็จะสวยเนาะ
ครับ
อันนี้สวนไผ่นี้ปลูกมาเป็นสิบกว่าปียังไม่เคยตัดเลยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยครับผมเป็นเป็นเป็นป่าไผ่ทั้งหมดเลยครับเนี่ย มีคดบ้างถ้าไม้ไผ่ถ้าเราสางกอให้เขาเนี่ยเขาก็ลำเขาก็จะตรงนะถ้าอันนี้ไม่ได้สางกอลำก็จะคดอย่างเงี้ยครับ กับการที่ว่าเราเอาไปทำ ทำพวกงานงานงานไผ่ต่างๆเนาะ นี่ ทำนั่งร้านขนาดไหนกำลังเหมาะอาจารย์นะ
อ่านั่งร้านอยู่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 ที่หน้างานครับ
อยู่ที่หน้างานเนาะ
ฮะถ้าว่าคานใหญ่ๆเลยนั่งร้านต้องใช้ความสูงความยาวก็ต้องมีหน้าสามขึ้นนะฮะ ครับ
อ๋อ
ฮะแต่ถ้า เป็นงานเล็กๆก็เอาที่เราแบกสบายก็หน้าสองหน้าสามฮะ
ครับลำลำนี้แถวนี้เราเราของที่เราซื้อจากสวนเนี่ยลำหนึ่งประมาณยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทนี่คิดว่าชาวสวนพออยู่ได้ไหม
จริงๆแล้วก็ ชาวสวนก็ก็พออยู่ได้อาจารย์ฮะ
พออยู่ได้เนาะ
ฮะเพราะว่ามันก็คือบวกลบแล้วคนที่เอาไปใช้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการขนย้ายอีกฮะ
ครับ อืมเพราะว่า
ครับซื้อซื้อแล้วก็ขนย้ายอีกฮะ
ภาคอื่นนี่ผมไม่รู้นะเพราะว่าอย่างกับบ้านผมเนี่ยลำหนึ่งก็ไอ้ซื้อซื้อซื้ออย่างเดียวนะนิ้วนิ้วละสิบบาทเราซื้อกันทุกวันเนี่ย
ครับ
นิ้วละสิบบาทเราตัดเองนะ
ฮะ
อ่าเราเรามานั่งตัดเนี้ยต้นทุนตกลำลำเท่าไหร่อาจารย์ถ้าเรามา
ถ้าตัดเองใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ไม่ถ้าเราเราทั้งซื้ออย่างกับอาจารย์เอาคนมาตัดเนี้ยมันต้นทุนทุนครึ่งครึ่งต่อครึ่งถึงเปล่าอย่างอย่างกับเราซื้อของชาวสวนสามสิบบาทเนี่ยต้นทุนค่าแรงตัดมาลำเท่าไหร่
ครับ เอ่อ เท่าเท่าถึงถึงฮะ
ถึงเนาะ
จริงจริงจริงอยากอยากให้มองถ้าเราไม่เคยตัดนะฮะผมผมจากประสบการณ์ตัวเอง
ครับ
นะครับ เอ่อเราเราก็เหมือนว่ามันซื้อได้ถูกเนาะแต่ว่าสุดท้ายมันก็แพงอยู่ดี
ครับ
ความชำนาญนะฮะความชำนาญของคนตัดนะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมืออีกแล้วก็ยังมีการขนย้ายอีกอาจารย์ฮะ
<laughs> ครับ ใช่อันนี้เราออกกว่ากว่าจะลำเลียงใส่รถก็ไม่ง่ายนะ
ใช่ครับกว่าเราจะขนออกจากป่าได้ฮะจริงๆคนตัดเขาก็ลำบากอยู่ฮะ
เออ ยัง ยังกับ
ครับเพียงแต่ว่าเป็นอาชีพของเขาครับ
อย่างกับท่อนท่อนเนี้ยเวลาเวลาผมผมส่งไปให้พี่ๆทางนู้นลำหนึ่ง อ่าลำหนึ่งห้าสิบอันนี้ก็ตันนะครับคนเห็นไหม
ครับ
ลำอย่างนี้เราส่งไปที่นู่นก็ลำนี้ประมาณสี่นิ้วอย่างเงี้ย
ฮะ
ลำหนึ่งก็ขายกันสี่สิบห้าสิบบาทเนาะ
ครับ
ครับลำหนึ่งนี่นะ อันนี้เราถ้าลำเล็กๆเราก็เราก็จะแยกขายใช่ไหมครับลำสักอันนี้เราไซส์ประมาณสักอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ครับ เอ่อ
ที่ที่จะเอาไปขายทำตลาดอยู่ทุกวันเนี่ยห้าสิบบาทถึงไหม
ครับมาอันนี้อันนี้มัน ถ้าเป็นโคนนะอาจารย์ก็น่าจะน่าจะลงตลาดแล้วน่าจะประมาณนั้นฮะ
ครับผม
ครับ
ถ้าถ้าเป็นปลายก็ก็ก็ไม่ถึงเนาะ
ถ้าเป็นใบก็ไม่ถึงฮะตัวนี้ก็
อันนี้จะเป็นเราเราจะดูสังเกตดูผ้าปลายปลายมันจะบางใช่ไหม
ใบเขาเขาจะบางฮะถ้าโคนเขาเขาจะหนาฮะอย่างเงี้ยฮะโคนฮะ
บางชิก
ครับสังเกตฮะแล้วก็เขาจะมีรากมีปุ่มอะไรอยู่ให้ให้มันมีความแตกต่างอยู่ครับ
อ๋อ ครับผม
ฮะ
นี่อันนี้นี่นี่คือโคนละโคนไผ่เลยเนาะ
ครับ
โคนไผ่สามเมตร อันนี้ตัดยาวหกเมตรทั้งหมดเลยเนาะ
ครับหกเมตรครับ
อันนี้เราอันนี้เราจะตัดเป็นไม้รวมเนาะ
ฮะ
เป็นไม้รวมไม้เล็กไม้ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
โอ้อันนี้กอนี่ป่านี้เราเพิ่งจะสางกอตัดถ้าผ้าไผ่สางกอแล้วก็สวยเนาะ
ครับ
อันนั้นก็ตัดสามกอออกมาเนี่ยโอ้โหไผ่ดูดูดูสวยเลย
ครับ
กับไผ่อันนี้เขาเรียกว่าไผ่ไผ่ซางนวลเนาะนี่ไผ่ซางนวลไผ่ซางป่าแล้วมีชื่ออะไรอีกครับไผ่นั้นเนี่ยอาจารย์
เอ่อ แล้วแต่พื้นถิ่นฮะบางคนก็อาจจะเรียกใบป่าเลยสักก็ยังมีฮะ
เหรอ อ๋อเหรอ
ครับฮะแต่จริงๆก็ที่รู้จักกันในวงการไผ่ก็ซางนวลนี่แหละอาจารย์ฮะ
อ๋อ ซางนวลเนาะ
ครับซางนวลฮะซางนวลหรือว่าซางป่าครับ
ที่ที่บ้านผมก็ ที่บ้านผมก็เรียกอย่างเงี้ยนะครับที่ที่เชียงใหม่นะ
ฮะฮะ ครับ
ถ้าทางทางโคราชบางครั้งบางครั้งอาจจะมีชื่อแปลกๆอะไรผมก็ไม่รู้เนาะ
ฮะฮะจริงๆจริงๆพื้นถิ่นโคราชจะไม่ค่อยมีฮะไผ่ตัวนี้ฮะ
อ้าวเหรอครับ
ครับจะอยู่ทางเหนือฮะครับ
อ๋อ ครับวันนี้ลืมเอาตลับเมตรมาอยู่ในรถ
ฮะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมาวัดดูว่าไผ่ซางนวลที่นี่
ครับ
กับที่อื่นไม่รู้ต่างความเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
ฮะ
ครับผม
ก็ก็มีถึงสี่นิ้วกว่าอาจารย์ฮะ
สี่นิ้วกว่าเนาะ
ครับมีฮะ
ครับ
ครับ
อ่าผมไปดูต้นกองนี่อีกอันนึงก็สวยดีนะเนี่ยไปดูเดินข้ามไปดูหน่อย เออพาอาจารย์ปู มาดูไผ่เพื่อจะเอาไปขึ้นงานครับ หรือว่าทำฟากครับตอนนี้ ทำฟากขายอย่างเดียวเลย <laughs> ขายลำด้วยฮะ หลักๆก็ส่งให้อาจารย์ปูเอาไปทำบ้านเนาะ
ครับ
ทำฝ้าคลุมหลังคาอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืมอย่างกับไผ่สองสามลำเนี่ยอาจารย์มีอะไรเทียบให้ให้กับพี่ๆเขาดูบ้างครับเนี่ย
เอ่อ
อ่าผมผมไม่ได้เอาอะไรมาเลยสามเม็ดก็ไม่มีไฟแช็กก็ไม่มี
เดี๋ยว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 ประมาณการเอานะอาจารย์นะตัวนี้ก็ได้หน้าสี่อยู่ฮะ
<laughs> ครับผม ตัวนี้นะครับ
ครับฮะ
อ๋อ
ดูดูมันเหมือนหลอกตาเนอะเหมือนเล็กจริงๆแล้วเขาตัดมาแล้วไม่เล็กฮะ
ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ตัดยังไม่ได้นะมันอ่อนนะ
ยังไม่ได้ฮะภายปีนี้ฮะกำลังกำลังออกหน่อเลยฮะ
ครับ กำลังออกหน่ออยู่ในหนอหนอหนอลำนี้คาดว่าสามนิ้วสี่นิ้วมีอยู่แล้วอาจารย์เนาะ
ครับแล้ว ฮะครับ
อันนี้เราตัดสางไม้แก่ออกหมดเลย
ฮะ
อันนี้ก็ไม้ปีนี้ไม้อ่อนตัดไม่ได้ตัดไปใช้งานไม่ได้นะ
ฮะ
เนี่ยเพราะว่ากิ่งแขนงถ้าเราเราเราบริหารจัดการดีๆเนี่ยมันก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอาจารย์เนาะ
ครับ
เนี่ยวิ่งยาวขึ้นไปข้างบนเลยนะ
ปีหน้าคงคงจะสวยนะอาจารย์ตอนนี้ฮะ
ใช่ใช่
ครับ
อู้กอข้างล่างรอเริ่มเลยเนาะ
ครับ
โอเคนะครับกับสวนไผ่ซางนวลนะครับผม